สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ครับ วันนี้ช่างแหล่ปทุมจะพามาดูเวฟร้อยสิบ i ครับผม ตัวนี้เป็นรถ แกร็บนะครับ ส่งอาหาร ลูกค้าบอกว่าอืดวิ่งไม่ออก ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับผม อันนี้ก็ใช้งานมาประมาณ หกหมื่นกว่าโลแล้วครับผม ผมก็ได้รื้อดูชิ้นส่วนที่มันเสียหายแล้วนะครับผม ว่ามีอะไรเสียหายมั่ง คันนี้ ออกตัวช้าอืดครับ เบิ้ลมีแต่เสียงครับผม เปลืองน้ำมัน ให้เรามาดูที่ผ้าคลัตช์นะครับผม ผ้าคลัตช์บาง อ่า ใช้งานหนักมาก อ่า ต้องเปลี่ยนผ้าคลัตช์ตัวนี้นะครับผม คลัตช์สามก้อน และก็
เรียบร้อย
ไอ้ เจ ดี คลัตช์นะครับผม
ถ้ามันกระดับเลยซื้อเลย ไม่ยังไม่ได้อะ
เจดีคลัตช์คันนี้มันสึกมาก
ไม่รู้สึกติดหรอ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้จะไปเกาะกับ ตัว ผ้าคลัตช์ครับ ทำให้มันเป็นร่อง รถเกือบแสนกิโลก็เป็นประมาณนี้นะครับผม จานตัวนี้เราก็ เปลี่ยนแบบไม่ต้องเปลี่ยนยกชุดก็ได้ครับผม มันจะมีตัวย้ำสามตัวอยู่ ให้เราเปลี่ยนแบบ ตัวจานก็ได้ครับ ตัวฟันเฟืองเอาตัวเดิม มันมีขายอยู่ครับ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ด้วยนะครับผม ยกชุดจบไปเลยครับ รถ เป็นรถวิ่ง ส่งอาหารก็ใช้งานหนัก
แล้วก็ลูก
พอสมควรครับผม เป็นธรรมดาครับ รางคลัตช์ก็เริ่มหลวมแล้วครับ ถ้าจะให้เงียบก็ย้ำใหม่ก็ดีนะครับผม
แล้วก็ลูก
สูบติด
ไม่อยาก
สูบติด
ลูกติดบ่
อืม เอ่อ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับพวก อืดๆแบบนี้ก็เปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม